ตัวเล็ก5 4 3 2เน้งขา love scene ออกไป love scene ออกไปล่าสุดนี่คือแบบ
ครับ
มันคือศัพท์ในตำนานนะลูก
เหรอครับ
เป็นไงบ้างคะก่อนถ่ายทำได้ข่าวว่าแบบเกรงและตื่นเต้นมาก
อุ้ยก่อนถ่ายทำตื่นเต้นมากเก่งมากเพราะว่า
เออ
ด้วยความที่แบบ เราไม่เคยเล่น love scene มาก่อนอ่ะ
เออ
แล้วก็ต้องมาเจอกับพี่บีเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เจอแบบ love scene ดุเดือดเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบค่อนข้างกังวลเยอะอะไรเงี้ยครับว่าแบบเราก็ ประมาณไม่ถูกว่าแบบด้วยละครมันเป็น rom-com อ่ะแล้วเราจะแบบว่าเฮ้ย blend ตรงไหนให้มันแบบดูไม่เยอะไปไม่น้อยไปอะไรเงี้ยเราไม่กะไม่ถูกอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องปรึกษากับพี่บีกับพี่ปุ้ยอะไรว่าแบบ
เออ
ว่าจะเอาไปทรงไหนดีอะไรเงี้ย
แล้วรุ่นใหญ่เขาแนะนำยังไงบ้างและลายพฤติกรรมเรายังไงบ้าง
ใช่ เออก็เรียกว่าเป็นครูเลยก็ได้ครับ <laughs> ก็พี่บีก็ช่วยเยอะบอกว่าแบบเออก็
โอ้
ลองดูเล่นไปเลยตาม feel อะไรเงี้ยให้มันแบบว่า
อืม
ไม่ต้องไปคิดเยอะก็คิดว่าเป็นตัวละครเหลือคือเราก็พอเข้าเป็นตัวละครแล้วเราก็เล่น
เออ
flow ไปตามนั้นก็ถือว่าโอเคครับ
มันซึ่งมันเป็นฉากในมีมในความทรงจำหลายๆคนเนาะที่แบบว่าเอ้ยพระเอกสว่างวาบขนาดเนี้ย
อะไรนะ
เออต้องเพราะเราต้องฟิตหุ่นโชว์หุ่นในซีนนี้ด้วยใช่ปะ
สว่างวาบยังไงนะ ใช่ใช่มันก็แบบถอดเสื้อถอดอะไรแหละมันมีจังหวะหลายช็อตที่แบบ เออมันจะแบบ อย่างนั้นแหละครับ
เออแล้วเกร็งไหม ก่อนเข้าฉากเอาจริงๆมันต้องแบบเพราะพี่บีให้แบบเต็มที่มากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เออกับ love scene ครั้งนี้อะไร
ก็ถามว่าพอไปถึงจุดนั้นแล้วมันก็ ปล่อยแล้วครับ
อืมอืม
มันก็แบบ flow ไปตามที่แบบแทนมันรู้สึกนะตอนนั้นจริงๆอะไรเงี้ย
เออ
อืม
แล้วพอ feedback มันออกไปพี่ปุ้ยว่ายังไงบ้าง
พี่ปุยยิ้มไหม
เขายิ้มไหมเพราะว่าเขารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเขาเคี่ยวเข็นเรามาก
<laughs>
ใช่ไหม
เขาก็ดีใจแหละเขาบอกว่าแบบเออก็ คิดว่าเรื่องนี้จะเป็นก้าวสำคัญของเหน่งแล้วก็แบบว่าเออถ้ามีโอกาสได้เล่นเรื่องหน้าเนี่ย น่าจะโอเคละพี่ปุ้ยบอก
เขาได้บอกในกองใช่ไหมที่เข้าฉากแรกเขาบอกเหน่งว่าถ้าเรื่องนี้เล่นไม่ได้ให้เหน่งไปไหน
กลับบ้าน
โอ้ย
เขาบอกว่าออกจากวงการไปเลยใช่ไหม
ใช่
เอ้ยอันนี้พี่ปุ้ย
จริง
<laughs> พูดจริง
คำสั่งพี่ปุ้ยเลยเหรอ
ใช่ไหม
พูดจริงบอกว่า
เขา
เออ
เหน่งไปทำอย่างอื่น
พูดว่าอะไร
เหน่งไปทำอย่างอื่นเลยเพราะว่าแบบ
เออ
เออ
เราก็เอออะไรอย่างนั้นแกก็บอกว่าแบบเออมัน
ให้ไปให้กลับไปทำหน้าที่ที่ตัวเองเรียนมา
ไม่แกก็บอกว่าแบบว่าเออถ้าแบบ มันเรียนอันนั้นมาอะไรเงี้ยแล้วแบบต้องมานั่งโดนด่าตรงเนี้ยเขาแกก็สงสารไงเอออะไร
เออ
เออ
อย่างนั้น
เออ
แล้วตอนนั้นมันกดดัน
เป็นแนวนั้น
ตอนนั้นมันรู้สึกไงพอเขาพูดมาอย่างเงี้ย
ไหมอ่ะ เออ มันจี๊ดไหมอ่ะ
มันก็ไม่ได้กดดันหรอกคือด้วยความสนิทกับพี่ปุ้ยอยู่แล้วแล้วแบบแล้ว พี่ปุ้ยแกก็เป็นคนพูดตรงแล้วแกก็หวังดีกับเราจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเข้าใจมากกว่าแล้วก็แบบเราก็พยายามแบบผลักดันตัวเองเพื่อแบบทำให้ได้อะไรเงี้ย
มันมีแอบ ก็เรียกนะสะอึกไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพอเขาพูดแบบว่าถ้าเล่นไม่ได้ก็ไป
ไปทำอาชีพตัวเอง
ยึดอาชีพที่เราเรียนมาดีกว่า
เลเวลพี่ปุ้ย
น้ำเสียงตอนนั้น
น้ำเสียง
ไม่น้ำเสียงไม่ได้แบบ
อ่า
มี การด่าเลยน้ำเสียงคือแบบมันด้วยความหวังดีคือแบบพี่ปุ้ยเขาก็ดูหนึ่งมาตั้งแต่พัตุคาตเนาะ
เออ อืม
เขาก็แบบคอยพร่ำคอยสอนมาก็เหมือนแบบอาจารย์คนนึงเหมือนแม่คนนึงที่แบบเอ็นดูลูกอะไรเงี้ยเขาก็
อืม
พยายามบอกทางที่แบบ เรา ยังไงอะเขาก็พยายามบอกทางที่เราแบบ
ชี้นำ
ชี้นำใช่ใช่เหมือนเราควรจะเดินไปอะไรเงี้ยครับ
แต่ในมุมหนึ่งคือเขาคาดหวังกับตัวเราสูงมาก
ก็คาดหวังเพราะว่าด้วยความที่เรื่องนี้เราต้องมาเล่นเป็นบทนำด้วยแล้วก็มัน คือตัวละครมันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงมีทั้งปมนู้นปมนี้แล้วก็ ไม่ได้เป็นคนปกติทั่วไปอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่ามันก็เลยแบบ ต้องเล่นแบบ complicate นิดนึงแล้วก็พี่ปุ้ยก็ ยังไงอะพี่ปุ้ยแกก็กดดันตัวเองนะเพราะว่าแบบแกก็อยากทำให้เราได้อะไรเงี้ย
แล้วพอละครมาพอสำเร็จเราได้คุยกับพี่ก็ไหมว่าพี่โอเคไหมกับการแสดงผม
feedback จากผู้กำกับ
ไม่แกก็พี่ปุ้ยก็เดินมาบอกเลยว่าแบบว่า พี่ว่าแบบ พี่โอเคมากมากกับการที่แบบได้ทำงานชิ้นนี้ออกไปอะไรเงี้ยเราก็แบบรู้สึกว่า บางอันที่แกแบบบอกว่าเฮ้ย เหน่งก็ ทำได้นี่นาอะไรเงี้ยเหมือนแกก็ไม่ได้แบบว่า
อืม
mention แกก็ไม่ได้ question แล้วว่าแบบว่ามันจะแบบไปรอดไหมไม่รอดไหมอะไรเงี้ย
เออคิดไหมว่าตัวเองจะได้เล่น love scene ที่มันแบบว้าวขนาดเนี้ย
ไม่คิดเลยเพราะว่าด้วยทรงด้วย
อืม
ต่างๆมันดูแบบ
น่าจะยังไม่ถึงเวลา
<laughs> ใช่ไม่รู้
ไม่ขนาดแม่พูดว่าอะไรนะ
แม่ผมเอ้ยจริงๆนี่อันนี้คือกลับบ้านคือวันนั้นอะผมกลับบ้านแล้วไปถึงบ้านดึกแล้วมันเข้าฉากนั้นพอดีแล้วทีเนี้ยแม่ผมอะ
เออ เออ
จิกหมอนอยู่
กำลังดูอยู่
เออ
แล้วทีเนี้ยผมต้องเดินผ่านแบบห้องนั่งเล่นใช่ปะแล้วทีเนี้ย
อืม
ผมก็รู้สึกว่าแบบมันอยู่ทนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ผมก็วิ่งขึ้นไปเลยเสร็จปุ๊บพอแม่ดูละครเสร็จปุ๊บแม่เดินขึ้นมาที่ห้องแล้วบอกว่าเหน่ง
เออ
แม่ถามจริงลูกจูบเป็นด้วยเหรอ
เออ
ทำไมประมาทลูกอย่างนี้อ่ะ
สมประมาณด้วยขนาดนี้เออ
ใช่ ใช่แต่ว่าด้วยความที่ เรื่องแบบ เขาเรียกอะไร เรื่องแบบอย่างเงี้ยยังแบบยังไงนะแบบว่าเรื่องแบบ
เออ ความรักเออ
ความรักเรื่องอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยได้เล่าให้แม่ฟัง
เออ
แม่ก็จะนึกว่าเราแบบเป็น naive ตลอดอะไรเงี้ย
เออ
เออ
แสดงว่าแม่ก็ตกใจว่าลูกตัวชาย
ก็นิดนึงนิดนึง
ลูกตัวเองจูบเป็น
แล้วก็แม่ก็แบบบอกว่าฝากบอกพี่ปุ้ยพ่วงกับด้วยนะบอกว่าแบบเก่งมากเลยที่แบบสอนเหน่งอะไรเงี้ย
เจให้เจนโลกขึ้นไงเหรอ
ไม่ได้เชื่อใจในลูกตัวเองเลย
เอออ่ะแล้วจากประสบการณ์ที่เราได้รับแล้วเรารู้สึกว่าประเมินตัวเองว่าเอ้ยเราทำได้ดี
เออ
มากขึ้นกว่าเดิมไหม
ก็ถ้า หมายถึงว่าถ้านับจากเรื่องก่อนๆนะครับก็รู้สึกเองเลยว่าแบบตัวเองดีขึ้น
อืม อืม
ครับแต่ว่ามันก็นั่นแหละมันยังมีจุดผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเก็บค่อยๆแบบ ค่อยๆแบบว่าพัฒนาไปในเรื่องต่อๆไป
มันทำให้ทิศทางการเป็นนักแสดงในอนาคตเราดูสดใสมากขึ้นไหมการเป็นพระเอกของเรา
ก็ชัดขึ้นเรารู้สึกสนุกมากขึ้นกับการเล่นละครแล้วก็รู้สึกแบบอยากทำให้มันดีกว่านี้อะไรเงี้ยครับ
จะเจอ love scene หนักกว่านี้ก็ไม่กลัวแล้วสิ
ไม่กลัวพี่บีบอกอะไรวะพี่บีบอกว่าเหน่งถ้าจบเรื่องนี้ไปอ่ะเหน่งเล่น love scene เก่งเลยนะ
พี่บีถึงกับยกนิ้วเลยเหรอ
พี่ปีถึงกับยกนิ้วเลยเหรอ
เพราะว่ามันหนักมากเรื่องเนี้ยมันแบบบางเรื่องก็แค่แบบบางเรื่องอาจจะมีแค่แบบ
อืม จุบแปะ
จูบกันอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันแบบมันไปถึงแบบ
อ่า
ต้องถามผู้กำกับไหมว่าทำไมมันจะต้องแบบว่า
มันลามไปถึงขั้น
หวือหวาเออ
รุนแรงขนาดนั้นทั้งที่มันเป็น comedy rom-com ขนาดนี้
แต่ว่าด้วย mood ที่เราที่ตัดออกมาครับ
เออ
มันตลกนะผมว่าสำหรับตัวผมว่ามัน คือมันจะเป็นแบบเหมือน contrast กันนิดนึงอ่ะเหมือนแบบ เหมือน love scene มันหนักจริงใช่ไหมแต่มันจะมีจุดที่แบบผิดที่ผิดทางเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นผมเอาขาเตะประตูจังหวะมันตลกนึกออกไหมขาเตะประตูโดนพี่บีถีบตกเตียงอะไรเงี้ยคือมันพอ
จังหวะอย่างเงี้ย
blend ออกมารวมๆแล้วมันไม่ได้ดูรุนแรงขนาดนั้นแต่ว่าตอนถ่ายทำอ่ะมันรุนแรงจริง
เออ
ครับ
อ่ะบอกแฟนๆหน่อยว่าหลังจากนี้มันจะ
หลังจากนี้ก็
มีความพีค
love scene ก็ยังมีอีก
เออ
อุ้ยนี่แค่โอ้ยนี่แค่ 3 ตอนเอง
น้ำจิ้มเหรอ อืม
เอ้ยนี่แค่3 ตอนเองก็คือมีเรื่องเยอะแล้วก็ ตอนเนี้ย ปูเรื่องเสร็จแล้ว
อืม
ต่อไปเนี้ยจะเข้าเนื้อหาเมนแล้วว่าแบบเฮ้ยปมต่างๆมันจะคลี่คลายยังไงแล้วก็ ตัวละครของแทนกับแป๊ดเนี่ยจะดำเนินไปบรรจบกันได้ยังไงเพราะว่าดูตอนเนี้ยมันดูมันจบกันไม่น่าได้เลยถูกปะเพราะว่าแบบมันเป็นลิ้นกับฟันอ่ะ ใช่แต่ว่าต่อไปเนี้ย ทุกคนจะเริ่มลุ้นเชียร์ไปด้วยกันแล้วว่าแบบเฮ้ยจะทำยังไงให้สองคนนี้มันรักกันได้จริงๆอะไรเงี้ย
ฝากแฟนๆติดตามเลยลูก
ครับก็ฝากทุกคนฝากแฟนๆติดตามรักสุดท้ายเยจอมเหวี่ยงด้วยนะครับตอนนี้ก็ on ไป3 EP แล้วแล้วก็ EP หน้าเนี่ยเด็ดแน่นอนฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม